ก็จะมาเปลี่ยน ถ่านกุญแจรีโมทนะคะทุกคนรถเราคือแบบ ถ่านหมดค่ะกดไม่ติด ต้องใช้แบบเสียบแล้วมันก็ร้องอ่ะเราก็จะมาเปลี่ยนเองค่ะ มันก็จะมีน็อตตรงนี้นะคะทุกคนนะ ตัวเล็กๆนะคะ สิ่งเขาใช้ไขควงแต่เราอะ เวลาเราเปลี่ยนเราชอบใช้ปลายคัตเตอร์อะค่ะมันแหลมๆเนาะแล้วก็ กดลงไป เวลาหมุนมันก็ไม่ยากนะทุกคน ค่อยๆหมุน ผู้ช่วยช่างอยู่ไกลๆหน่อยได้ไหมครับ ก็ค่อยๆหมุน เราเคยทำบ่อย เพราะว่าเราเคยซื้อไขควงมานะแต่ว่า มันน่าจะยังใหญ่เกินไปสำหรับ ช่องมันอยู่อะค่ะจริงเขาจะมีแบบไขควงช่างอันเล็กๆเนาะ แต่ซื้อมาแล้วมัน ไม่พอดีอะค่ะ เราก็เลยใช้คัตเตอร์ถนัดกว่า ขออนุญาตหมุน คุณครับโอเค นะคะน็อตมันก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะงัดตัวนี้ค่ะออกจากกัน ค่อยๆดึงค่ะ ถ้ามันไม่ค่อยได้แบบอาจจะโดนน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะดึงยากนิดนึง ค่อยๆดึงนะคะ ตอนนี้ผู้ช่วยช่างก็คือวุ่นวายมาก มีอุปกรณ์นิดนึง มันน่าจะโดนน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะถอดยาก แต่ปกติมันก็จะแบบดึงแล้วก็ ออกเลยนะ ได้กี่โมง ออกกี่โมง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจไม่เกี่ยว ตัวถ่านจะอยู่ในนี้ค่ะ ก็ใช้มือแกะออกได้เลยนะคะ แยกออกจากกัน ตัวถ่านอยู่ในนี้ ที่จริงเนี่ยมันจะออกมาได้ทั้งอันเลยนะทุกคน ถ่านอยู่นี่ค่ะ ขออภัย ปกติตัวนี้มันถอดออกได้แบบนี้ เมื่อกี้มันไม่ออก เนี่ยค่ะ ถ่าน ตัวถ่านก็จะเป็น CR1616 เราสั่งมาจาก Shopee ตกก้อนหนึ่งไม่ถึง 50 บาทนะ ที่จริงถูกกว่านั้นแหละ แต่เราจำราคาไม่ได้ เราก็จะเอาถ่านอันเก่าออกมานะคะ ในนี้มันก็จะเขียนบอกอยู่นะว่าขั้วบวกหรือขั้วลบ แล้วก็แกะอันใหม่ใส่ลงไปค่ะ เราก็มีผู้ช่วยช่างด้วยนะวันนี้ บังกล้องไปเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ประกอบตัวนี้ ให้แน่นหน่อย นะคะ พอเราเปลี่ยนแล้วไฟตัวนี้มันจะติดนะ เวลากด นี่แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบมันเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ทำความสะอาดนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ที่แกะยากอาจจะเพราะแบบมันโดนฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ประกอบมันเข้าไปเหมือนเดิม มันจะมีล็อกของมันอยู่นะทุกคนนะคะ แป๊บเดียวเลย ก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เดิมค่ะ อุปกรณ์ของเรา ก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเราทำประจำ หมุนเข้าไปให้แน่นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเลย ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ทำเองประหยัดด้วย เราทำประจำค่ะ